สวัสดีค่ะสะใภ้เมืองชล ชาแนล ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่สวนสุขภาพกันนะคะ มาออกกำลังกายค่ะเช้านี้ค่ะ บรรยากาศ เย็นสบายสดชื่นค่ะ มาสูด อากาศสดชื่นกันนะคะ โอโซนที่ดีที่สุดคือยามเช้าค่ะ บรรยากาศค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาออกกำลังกายท่าแพลงก์กันนะคะ มาออกกำลังกายพร้อมกันเลยค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือ ยืนนะคะ ยืนแยกขา นิดนึงให้เท่ากับลำตัวเรา หรือเท่าหัวไหล่เรานะคะ แล้วก็ ย่อตัวลง เล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าใคร ย่อตัวได้เยอะ ก็ย่อเยอะๆได้เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 เราจะทำ 20 ครั้งนะคะ 4 เอามือประสานกันด้วยค่ะ 5 6 7 8 9 10 10 9 8 เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ ต่อไปท่าที่2ค่ะ เราจะ ทำท่าแพลงย่อตัวลงไปแล้วก็ยกขาขึ้นนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 12 13 14 15 16 7 18 19 20ค่ะ ต่อไปเราก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เริ่มเลยค่ะ 20 ครั้งเหมือนกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นับถอยหลังก็ได้นะคะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1ค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ กับการออกกำลังกายท่าแพลงของเราค่ะ เป็นท่าง่ายๆ แต่ก็ได้เหงื่อนะคะ อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันค่ะ เพื่อหุ่นที่แข็งแรงและหุ่นที่ firm นะคะ เราจะสวยไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องสะใภ้เมืองชล ชาแนลค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ